สวัสดีครับ ช่องพระครับ ห้องสวดมนต์ของคนที่ปฏิบัติธรรมแบบเหยียบเรือสองแคมครับ สำหรับวันนี้หัวข้อสั้นๆที่จะมาเล่าให้ฟังก่อนนอนบางคนก็ ก่อนจะสวดมนต์หรือบางคนก็สวดมนต์แล้วแล้วก็ได้ฟังเรื่องนี้ก่อนนอนก็สะดวกแบบไหนได้หมดเลยนะครับ ก็เรื่องที่บอกว่าสั้นๆเนี่ยเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ถูกถาม ซ้ำบ่อยครั้งแต่ก็ยินดีครับอย่างที่บอกไปว่า เราเองก็ตั้งใจจะมา ช่วยงานหลวงตาดังนั้นเมื่อหลวงตาสามารถตอบคำถาม ซ้ำๆได้เราเองก็ยินดีที่ จะตอบได้แต่ก็เชื่อว่าในแต่ละครั้งที่ตอบเนี่ยตัวเราเองก็ได้ไปหาเรื่องราวมาเพิ่มได้ความรู้มาเพิ่มได้ประสบการณ์เพิ่มแต่ละครั้งก็เลยจะค่อนข้าง มีข้อมูลใหม่เพิ่มไปด้วยนะครับ สิ่งที่บอกว่าเป็นเรื่องซ้ำๆเรื่องเดิมๆก็คือ มีหลายท่านเนี่ยนะครับ เอ่อ เข้ามาสวดจักรพรรดิ ปฏิบัติในศาสตร์จักรพรรดิใหม่ๆแล้วก็บอกว่ามีโอกาสได้สวดจักรพรรดิแล้ว ฝันถึงคนแปลกหน้าฝันถึง คนที่ไม่คุ้นเคยไม่รู้จักแล้วก็ฝันจนเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง เอ่อแปลกเรื่องอัศจรรย์ เรื่องน่าที่จะ มาถามไถ่คนที่รู้ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่า หลายๆคนที่สวดจักรพรรดิเนี่ยนะครับ เชื่อว่ามีโอกาสได้เจอประสบการณ์แบบนี้ทุกคนย้ำว่าทุกคนโดยส่วนมาก เราจะมีโอกาส ฝันในลักษณะนี้บ่อยครั้ง ต้องบอกแบบนี้ว่าการที่ฝันถึง สถานที่แปลกๆคนแปลกๆหรือคนที่มีลักษณะที่ เราเองรู้สึกว่า ไม่ไม่น่าจะ เป็นเรื่องที่ จำมาจากตอนที่ยังไม่ได้นอนไม่ใช่เรื่องที่เคยเห็นมาแล้วแล้วจำมาฝันเป็นเรื่องที่คิดว่ามันน่าจะมีเครื่องบ่งชี้อะไรบางอย่างก็จะบอกว่ามันก็มีโอกาสที่จะเป็นเครื่องบ่งชี้ครับต้องบอกอย่างนั้นเพราะว่าในการสวดจักรพรรดิของเราแต่ละครั้งเนี่ยนะครับเราก็จะขอบารมีของพระขอบารมีของหลวงปู่แล้วก็แผ่ไปยังสามแดนโลกธาตุ ซึ่งเราไม่รู้ว่า ด้วยความที่เราแผ่อย่างไม่มีประมาณเนี่ยนะครับแผ่ไปอย่างเรียกว่าเมตตาอย่างถึงที่สุดเนี่ยเราก็ไม่อาจทราบได้ว่าภพภูมิใดบ้างที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวพันและมีโอกาสรับบุญนั้นไป จึง มาดลจิตดลใจอย่างไรก็แล้วแต่ทำให้เรา รับรู้ รู้สึกแล้วก็ฝันถึงก็เป็นไปได้ ก็ต้องบอกว่า เมื่อรู้ว่า มันเป็นไปได้ที่จะฝันถึงก็รู้ไว้แค่นั้นทำไมถึงผมถึงบอกว่ารู้ไว้แค่นั้นก็คือให้รู้ว่าให้วางใจว่าเออแสดงว่า สิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะ มัน work นะสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตา แนะนำเรามันเป็นเรื่องที่ดีนะก็แค่นั้นก็พอทีนี้เอาถ้าอยากจะสงสัยเพิ่มก็ได้นะครับทำไมผมถึงบอกว่าให้รู้แค่นั้นแล้วก็ปฏิบัติต่อไปเพราะว่า ยังอยากจะบอกว่าในความฝันเนี่ยนะครับ ในทางพุทธศาสนา มัน สามารถเป็นเครื่องบ่งชี้เนี่ย บ่งชี้ได้นะครับมันเป็นเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องราวทั้งหมดและใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมีเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาส เป็นเครื่องบ่งชี้หรือเครื่องบอกเหตุอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงผมบอกอย่างนั้นเพราะผมอยากจะบอกว่า ประเภทของความฝันเนี่ยมันก็แบ่งเป็นสี่ประเภทเนาะก็คือเริ่มจากจิตนิวรณ์จิตนิวรณ์ก็คือความคิดกังวลการไปจำอะไรมาความกลัวความ เหนื่อยความอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นนิวรณ์นะครับ มันเข้ามาซึ่งส่วนเนี้ยมีโอกาสสูงเพราะว่าเป็นความความฝันในเชิงจิตวิทยาที่ วิทยาศาสตร์ อธิบายและบ่งชี้ว่ามันเกิดจากการที่เราคิดกังวลหรือเป็นเรื่องที่อยู่ในใจเราหรือเป็นเรื่องที่ซ่อนอยู่ในใจตอนไหนก็ไม่รู้อันนี้อย่างแรกจิตนิวรณ์ต่อด้วย เทพสังหรณ์เทพสังหรณ์ก็หมายความว่าเกิดจาก เทพเทวดา ภพภูมิใดๆก็แล้วแต่ ที่มาดลจิตดลใจมาชี้ มาแนะ มาทำให้เราเอ๊ะในใจมาทำให้เราคิดต่อหรือทำให้เราเนี่ยพยายามขบคิดต่อว่าเออมันมีเรื่องอะไรที่เป็นลางบอกเหตุไหมซึ่งก็ต้องบอกว่า ในข้อนี้ในข้อของเทพสังหรณ์เนี่ย ก็ไม่ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เชื่อได้เพราะว่าแน่นอนว่า มันมีโอกาสที่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากเราเองและเกิดขึ้นจาก สิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเทวดามาบอกซึ่งเทพเทวดามาบอกก็ไม่ได้แน่ใจอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เมื่อจิตสังหรณ์เทพเอ่อขออภัยครับจิตนิวรณ์เทพสังหรณ์แล้วก็บุพนิมิตบุพนิมิตเนี่ยนะครับเป็นความฝันที่เชื่อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าเชื่อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นความฝันที่เกิดขึ้นจากบุญบารมี ซึ่ง ยกตัวอย่างเช่นความฝันของที่ แม่ของพระพุทธเจ้านิมิต ถึง บางสิ่งที่บ่งชี้ว่าจะมีผู้มีบุญมาเกิดอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งข้อนี้เป็นเครื่องที่ บอกว่ามีความเป็นไปได้สูงแต่แต่นะครับ คนที่มีบุญขนาดนั้น ต้องตรวจสอบว่าเราเป็นหนึ่งในผู้มีบุญขนาดนั้นไหมซึ่งแน่นอนว่า คนที่สวดจักรพรรดิเนี่ยนะครับแล้วมีโอกาสที่ แม่นยำฝันแม่นนะครับ ก็เป็นเครื่องที่บ่งชี้ว่าเออคนเนี้ยปฏิบัติได้ในระดับที่เออสะสมบุญบารมีได้มากพอสมควรแล้วจึงเกิดเป็นบุพนิมิต แต่ก็ต้องบอกว่าบุพนิมิตก็ยากมากๆต้องเป็นระดับเลเวลสูงๆที่จะสามารถ พบกับสัมผัสกับความฝันแบบนี้และสุดท้ายคือธาตุกำเริบคือเป็นความฝันที่แทบจะ ไม่ใช่แทบจะสิไม่สามารถเอามาเป็น เครื่องบ่งชี้อะไรได้เลยเกิดจากการที่เรากินเยอะ มาเกิดจากการที่เราหิวเกิดจากการที่เรา ปั่นป่วนในร่างกายเนี่ยครับดังนั้นสี่อย่างเนี้ยเราจะเห็นว่า สองอย่างอ่ะอย่างแรกกับอย่างสุดท้ายเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าอ่ะ อย่างที่หนึ่งคือจิตนิวรณ์กับธาตุกำเริบเนี่ยเชื่อไม่ได้แน่ๆแปลว่าครึ่งหนึ่งเรามีสิ่งที่เรา ไม่อาจบ่งชี้และเป็นสิ่งที่เชื่อไม่ได้แล้ว และเทวดาเทพสังหรณ์ก็หักออกครึ่งหนึ่งแปลว่าเราจะเหลือ หนึ่งในสี่เท่านั้นที่เป็นเครื่องบ่งชี้ได้ จึงเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่า ในเมื่อมันมีเปอร์เซ็นต์ที่ อาจจะไม่จริงก็แค่ให้รู้ แค่ให้สบายใจอะไรที่มันเป็นฝันร้ายก็ให้พยายามเอาธรรมะไปจับเอาคำสอนหลวงปู่ไปจับพยายามตีความให้เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติเช่นสมมุติว่าฝันว่าเจอคนที่ แย่ๆขาขาดแขนขาดมาแล้วมาขอนู่นขอนี่เราก็ให้เขาไปก็ให้คิดซะว่า เออ หลวงปู่ครูบาอาจารย์หรือเทพพรหมเทวดาเนี่ยอาจจะ มาเตือนจิตเตือนใจว่าให้เรามีโอกาสได้ทำบุญทำกุศลก็ให้ทำให้มากๆเพราะมีคนลำบากมากมายในโลกนี้ภพภูมิต่างๆเนี่ยที่เรามองเห็นและมองไม่เห็นเนี่ย มีคนที่ มีดวงจิตที่หรืออะไรก็แล้วแต่ลำบากเยอะแยะมากมายก็ให้ตีความในเชิงนั้นและอย่างที่ผมบอกเนาะ เมื่อ ทราบแบบนี้ว่าเออความฝันเนี่ย มัน บ่งชี้มัน คาดคะเนได้แต่ก็เป็นความฝันส่วนน้อยก็ ปล่อยให้เป็นเรื่องสนุกสนุกไปแล้วก็เอามาเป็นประโยชน์กับเราก็พอทีนี้ถามว่าถามว่าบางทีบางคนเนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าฝันหรือนิมิตมันแยกยังไงแล้วในทางการสวดจักรพรรดิที่คุณแบงค์บอกว่าจริงๆแล้วหาก เราทำแล้วบุญมากๆหรือเทวนาเทวดาเขามาบอกเนี่ยนะครับเราจะพิสูจน์ อุปาทานหรือพิสูจน์ความฝันเหล่านี้ว่าเป็นเรื่องคิดเองไม่ไม่คิดเองอย่างไรเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าก็หยิบเอาจากเรื่องเล่าที่หลวงปู่ท่านแนะนำหรือถูกบันทึก หลวงปู่และหลวงตาซึ่งแน่นอนว่าหลวงตาท่านก็เอาคำสอนจากหลวงปู่มานี่แหละมาถ่ายทอดต่อเนี่ย มักจะบอกว่าหากจะอยากจะเช็คว่าสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราสัมผัสในความฝันหรือสิ่งที่เราสัมผัสในขณะที่ ปฏิบัติเนี่ย เราอยากรู้ว่าเราคิดไปเองไหมเราอยากจะรู้ว่า มันเป็นสิ่งที่ เป็นธาตุพิการไหมเป็นจิตนิวรณ์ไหมก็ให้ ให้ให้ตั้งคำอธิษฐาน ในขณะที่รู้สึก กับหลวงปู่ว่า หากสิ่งนี้มันเป็นเรื่องที่จริงมันเป็นสิ่งที่เทวดามาบอกก็ขอให้ พรุ่งนี้เป็นอย่างไรพรุ่งนี้ จะเป็นอย่างไรก็ขอให้รู้สึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเช่นพรุ่งนี้จะตื่นมาตอนเวลาเท่านี้เท่านี้อ่าอย่างนี้นะครับพรุ่งนี้จะได้ มีคนส่งอันนี้อันนี้มานี่หรือพรุ่งนี้ จะ เราจะบังเอิญมีคนเอาของกินที่เราชอบมาให้อะไรแบบนี้ครับให้วัดจาก สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วดูว่าเออความฝันหรือนิมิตหรือสิ่งที่เราเกิดมันเกิดขึ้นในการปฏิบัติมันแม่นยำมันจริงอย่างที่เกิดขึ้นไหมถ้ามันเป็นจริงๆก็แปลว่าเอาล่ะอันนี้ใช้ได้ และสุดท้ายอย่างที่บอกหากปฏิบัติแล้วฝันถึงนู่นถึงนี่แปลกๆไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวอะไร หากทำอย่างถูกต้องแล้วก็เป็นแค่เรื่องของ สิ่งที่เกิดขึ้นสนุกสนุกในการปฏิบัติเป็นเรื่องดีๆให้คิดเสมอเวลาคนถามผมเนี่ยผมจะบอกว่าให้คิดว่ามันเป็นเรื่องดีเพราะว่ามันแปลว่าสิ่งที่เราทำ โรงทานที่เราทำ เราสร้างมาแล้วมีคนเขามา ขอ พึ่งพิงอาศัยมันก็เป็นบุญของเราสิ่งที่เราทำก็สำเร็จผลเป็นบุญที่สำเร็จได้อย่างดีงาม หวังว่าวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วก็ทำให้คุณฝันดีทำให้คุณ รู้สึกสนุกไปกับความฝันแล้วก็ไม่กลัวที่จะปฏิบัติไม่กลัวที่จะต้องเจอหรือสัมผัสสิ่งต่างๆเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มัน เกิดขึ้นได้และ สิ่งที่เราทำมันเป็นเรื่องดีอย่าลืมนะครับเรื่องนี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมว่าชอบคลิปนี้ กดไลค์ เป็นประโยชน์มากๆกดไลค์ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผม แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ